วันหยุดตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เป็นวันหยุดของยายเลิน มื้อนี้ก็สิได้มีได้เวียกหลายอย่างให้เด้ มีภาระจ้ะ มีภารกิจ อันตัวหัวนี่ก็คือสระสีผม นี่พี่น้อง ข้อยสิคั่น ข้อยคั่นผักแป้น ข้อยสิคั่นผักแป้นพี่น้อง พวกอันหมู่พวกลูกหลานมันเอามาให้ตั้งแต่บ้าน ฝากมาที่ลงไปนั่นแหละจ้ะ บัดทีนี้สิคั่นนี่ปะนี่ ให้มีประโยชน์เนาะ นี่ ไปคั่นเลยพี่น้องนี่ ไปคั่นก่อนเด้อนี่เด้อ คั่นเด้อ โอ้ มันอยู่ไกลไกลเนาะ อ่ะ กล้องเห็นบ่ บ่เห็น บ่เห็นบ่เป็นหยังดอก บ่เห็นบ่เป็นหยังดอก นี่ข้อยคั่นส้มผักพี่น้อง คั่นผักแป้นเด้อ ยายเพิ่นบอกมาว่าให้คั่นคักๆ เพิ่นว่าคั่นแล้วล้างน้ำหื้มออกว่าซั่น อย่าเพิ่งใส่เกลือเพิ่นว่า นี่ข้อยก็คั่นเลย เอาน้ำเข้ามาไว้แล้ว เพิ่นให้ใส่น้ำเข้ามานำ โอ๊ย บ่เห็นก็เอามาใกล้ๆ ก็ได้ดอก ฮู้อยู่ดอกว่าคั่นส้มผักเนาะ หอมอยู่เด้อ บ่ได้เอาบักเขือมาใส่นำ คั่นส้มผักแป้นพี่น้อง ก็หลายเติบอยู่ คั่นคักๆ เอาน้ำหื้มออก แล้วก็จั่งใส่ ล้างแล้วจั่งใส่เกลือ แล้วใส่น้ำมัน น้ำเข้ามาเพิ่นว่า สิได้กินบ่ สิเป็นจั่งใด ข้อยว่าทรงคืออยู่เด้ล่ะ มันหอมห่วยๆ อยู่ ตอนแรกก็คิดยาก ก็สิเฮ็ดได้บ่น้อ ข้อยสิคั่นได้หยังบ่ว่าซั่น ก็พอดีมีอันหม้อหุงข้าวอันข้างในมันน่ะพี่น้อง หม้อหุงข้าวอันใหญ่เติบเนาะ มันก็หม้อใหญ่เนาะ แต่ข้าวตะกี้ ตัวหม้อมันพังก็เอามาใส่ประโยชน์นี่ค่ะ นี่ นี่ คั่นมันนี่จ้ะ นี่ โอ้ ข้อยก็อยากให้เบิ่ง ให้เบิ่ง เอา คั่นไปนี่แหละ นี่ คือแล้ว คือแล้วพี่น้องเอ้ย คั่นแตกอยู่ คั่นคักๆ จักอัน ยายว่า คั่นคักๆ จักสามน้ำ เพิ่นว่า คั่นคักๆ ล้างๆ จักสามน้ำก็มาคั่นใหม่อีก ให้มันอ่อน ให้น้ำให้มันออก เพิ่นว่า มันจั่งสิเป็นว่าซั่น โอ้ย อยากได้ มีกะหล่ำอยู่ เออ ข้อยสิเก็บกะหล่ำ เก็บอันหยังมาใส่นำอยู่ มีกะหล่ำอยู่ในหั้นอยู่ กินอัน เป็นประโยชน์บ่กินเหลือหมูกระทะ กะหล่ำพี่น้อง เดี๋ยวมาคั่นใส่กัน สิได้กินผักแป้นซั่นล่ะบัดนี้ เออ ข้อยก็เฮ็ดเป็นอยู่ มันส่งสิเป็นแล้ว <laughs> โทรไปถามยาย ถามยายอยู่บ้านว่าเฮ็ดจั่งใดแม่ว่าซั่น คือจั่งตอนนั้นคือกัน สิลวกใส่กบคือกัน ข้อยก็เฮ็ดบ่เป็น ข้อยก็โทรไปถามยาย ถามคุณแม่ ยังว่าเพิ่นเกิดก่อนดีเบิดทุกแนว อบอุ่น คุณยาย สงกรานต์ สงกรานต์ก็พาลูกพาหลานลงมา ลูกเต้าอันบ่ได้เมือ ติดภารกิจหลาย ทำงานบ่มีวันหยุด หมู่เขาเจ้าหยุดไปแล้วบ่มีคนเฮ็ดงาน เฮาก็บ่อยากขาดงานขาดการ หนี้สินหลายเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็พาลูกหลานลงมา อีกอย่างหนึ่งก็บ่ให้พาลูกเต้าข้อยเมือบ้าน เต้าข้อยกำลังมาพักฟื้นรักษาตัว ทำอกทำใจก็ดีขึ้นหลาย มีความสุขขึ้น บักใหญ่มันก็เอาตัวรอดมันได้อยู่ มีปัญหาแหน่ก็ซ่อยกันนิดหน่อยมันก็ซ่อยแก้กันไป ข้อยก็มีความสุขตามอัตภาพข้อยล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ห่างบ่มี แต่ก็บ่ได้ยาก อยากกินหยังก็ได้กินคือหมู่เพิ่นก็ยังไคอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่เบียดเบียนกันนี่จ้ะ ใกล้แล้ว ใกล้ที่สิได้เป็นของกินแล้ว เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งอีกรอบ บัดยามได้กินแล้วเด้อจ้ะเด้อ ส้มผักแป้น พี่น้องรู้จักบ่ ส้มผักแป้น ภาษาไทยเรียกกุ้ยช่าย ภาษาอีสานเฮาผักแป้น เอามาคั้นส้มจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บ ใส่บักเขือคืนทุบใส่นำ สิบอกพ่อใหญ่เพิ่นซื้อบักเขือคืนมาทุบใส่ให้